ครับ สวัสดีครับ อันนี้ก็ มาลองอีกเรื่องหนึ่งนะครับ เรื่องปั่นล็อต ก็คือว่า จากเดิมที่ผมทำไว้ เราลองมาดูกันว่าวันนี้ตั้งแต่เริ่มต้นไม่มีออเดอร์นะครับ อันนี้เป็น Account History นี่เป็นเทรดที่ว่านะครับ ปิดไปหมดแล้ว อันนี้มาดู Account History วันนี้ทั้งหมด ออเดอร์ที่เปิดมาก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็คือจุดสองแล้วนะครับ เป็นจุดสองสี่ นี่ก็คือว่าเราทำไป แต่เราไม่ได้ทำแบบปั่นล็อต เราทำแบบ หากำไรใช่ไหมครับ ทีนี้ เราจะทำแบบปั่นล็อตให้ดูนะครับ ก็คือ การปั่นล็อตก็คือว่า ตั้งเป้าว่ากำไรไม่เอา จะเอาล็อตให้เยอะๆนะครับ ไม่รู้นะผมลองทำแบบนี้นะครับ ก็คือว่าสมมุติว่าเรา เริ่มที่แท่งหนึ่งนาที มันก็จะออกตามนี้ใช่ไหมครับ sell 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 buy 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 ตามนี้ อันนี้คือเร็วสุดละ ถ้าหากว่าเราเอาตาม นี่สักหน่อยหนึ่งโหเหลือน้อย เหลือน้อยมากเลย มัน เดี๋ยวนะครับ แสดงว่าตอนนี้มันสวนทางกันหมดเลย ผมลองแบบนี้เลยแล้วกัน ลองแบบ ไม่ คืออยากให้มันออกออเดอร์เยอะๆนะครับ เพื่อจะปั่นล็อต เอาจุดศูนย์สองก็ได้ เริ่มเลยนะครับ ก็คือปั่นล็อต ติดเราค่อยไปแก้อีกทีนึง พอออก auto ปุ๊บ มันก็จะออก พึบเลยครับ อ๋อ นี่ก็เขียวแล้วเนาะ อ่า ออกแล้ว พอออกแล้ว สรุปแล้วเราใช้กลยุทธ์ เอาตาม แท่งนาทีอย่างเดียวเลยนะครับ แล้วเราก็มาซอสที่ตรงนี้ อ๋อ นี่ยังเป็น Account History อยู่ เรามาซอสที่ตรงนี้ ปึ๊บ เอาอันที่บวกขึ้นก่อน จะเห็นว่า <coughs> พวกบวกมันก็จะลอยตัวขึ้นมาให้เรานะครับ อย่างนี้ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ เราก็ปิดนะครับ เพราะว่า เพราะว่าเราไม่เอากำไร เราลดอย่างเดียว เดี๋ยวลองดูว่า มันจะเป็นยังไง จะเห็นว่ามันจะจัดเรียงเอาพวกที่บวกขึ้นมานะครับ พวกที่บวก เนี่ย ผมปิดไปอันหนึ่งแล้วนี่ ปิดอีกแล้ว จุดสองสี่ ถ้าใกล้ศูนย์มากๆนี่เราปิดอาจจะ ติดลบนิดหน่อยได้นะครับนี่จุดศูนย์แปดปิด ปิดแล้วก็เปิดใหม่ครับเพราะว่าเราไม่ได้ปิดตัวสวิตช์ออโต้ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ ต้องตั้งสติให้ดีนะครับพอเรากดบางทีมันติดลบนะ อ่าทันอันนี้ เห็นไหมครับว่ามันก็เปิดออกมาใหม่หมดเลย <laughs> เพราะว่า เราไม่ได้ ปิดปุ่มสวิตช์ เราก็รออยู่ตรงนี้อย่างเดียวเลยนะครับรออยู่ข้างบนนี้บ้างก็ได้ เราไม่หวังเอากำไรมากแต่ว่าขอให้บวกเราปิดแล้วนะครับ ก็จะเห็นว่า แป๊บเดียวก็มาอีกพอสมควรถ้าซอสตามเวลาที่ปิดนี่ครับซอสตามเวลา ซอสตามเวลาเราจะรู้ได้ไงก็คือนี่ครับตอนเปิดบัญชีแล้วก็พวกนี้มันก็ตามมา เพราะฉะนั้นที่เราปิดเมื่อกี้มันจะอยู่ช่วงประมาณสัก ตรงนี้มาถึงตรงนี้นะครับ ประมาณนั้น กลับมาดูที่ตรงนี้นะครับ จะเห็นว่ามันก็เริ่มคลื่นลูกต่อไปมันก็มาอีกแล้วเราก็เตรียมปิดอีกแล้ว ก็คอยดูที่อันบนสุดอย่างเดียว ใกล้แล้วนะครับ ปิดไปอีกแล้ว ทีนี้ถ้าหากว่า มันพอสมควรแล้วก็ปิดสวิตช์ตรงนี้ก่อนก็ได้นะครับแล้วก็ไป ตั้งหลัก ปิดมันอย่างเดียว ตอนนี้มันจะไม่ออกใหม่แล้ว ลองดูว่ามีคู่เงินอะไรบ้าง เอาตามเทรนของแท่งนาทีอย่างเดียว <laughs> ระหว่างนี้ <coughs> มันมีอีกอย่างหนึ่งที่ผมทำนะครับ ก็คือว่าอย่างพวกนี้มันมันไปไกลหน่อยหนึ่งลบหนึ่งอะไรเงี้ย ถ้าเรากลัวว่ามันจะไปไกลเราก็ไปตั้ง take profit นะครับ อย่างอันนี้เรา double click ปุ๊บ แล้วก็มาที่ take profit อ่า เดี๋ยวก่อนจะ double click ต้องดูก่อนมันเป็นไร buy มันหนีอ่า sell sell ตัวนี้นะครับ take profit มัน sell เพราะฉะนั้นมันต้องน้อยกว่านี้หน่อยนึงเราอาจจะตั้งสักตั้งไว้สัก หนึ่งจุดสอง ก่อน หนึ่งจุดสอง อย่างนี้นะครับ แล้วเราก็ค่อยเข้าไปดูที่ตัวกราฟมันมันเป็นปอนยู เนี่ยครับปอนยูพอเรากดตรงนี้เนี่ย เออลืมบอกตรงนี้ไปนะครับ ถ้าเรากดเราจะได้เห็นกราฟ เนี่ยครับกราฟปอนยู นี่ ตามมาถึง week ถึงจะเห็น จะเห็นว่า สองร้อยหก ดอลมันเยอะไปนะครับ เราก็ลากกลับเข้าไป เท่าที่ลองโดยวิธีนี้มันง่ายกว่านะครับ เนี่ยพอมาถึงแท่งระดับชั่วโมงก็ยังเยอะอยู่ สามสิบห้า ดอล คือเรา ไม่ค่อยเอากำไรครับ เราก็มาค้นนี้ หนึ่งจุดเก้าแปด โอเค อย่างเงี้ยนะครับ ก็เสร็จก็กลับมาที่หน้านี้ นี่ทำให้ดูเป็นไอเดีย ตัวนี้ก็เสร็จเป็นหนึ่งตัวมี take profit หมายความว่าเดี๋ยวเราปิดเครื่องไป แล้วก็ปล่อยให้มันวิ่ง ถ้าเราเซตแบบนี้ครบทุกตัวปุ๊บ มันมี take profit นิดหน่อยหมดทุกตัว มันก็จะวิ่งเข้าไปสู่การปิดของมันเองเรียบร้อยนะครับ วันนี้เราจะปิดเครื่องแล้ว เราก็อันไหนเป็นบวกเราก็ปิดซะก่อน อันไหนที่ <coughs> มันยังอาจจะดูเหมือนเยอะหน่อย เราก็ตั้ง take profit ไว้นะครับ เช้าตื่นขึ้นมามันก็อาจจะหายไปหมดเลยก็ได้ อย่างนี้นะครับ คือแนว เรามาดูผลงานก็ ในเวลาแค่แป๊บเดียวเราก็ปั่นไปได้ประมาณ สอง สี่ หก แปด เก้า เก้า สอง สิบแปด ประมาณจุดหนึ่งแปด ล็อตอย่างเงี้ยนะครับ ในเวลาวันหนึ่งเราก็คงจะทำได้นะครับ โอเคครับ